มาเดอร์อีกหลายดีเลยอะว่างๆก็เล่นให้พี่หน่อยดิ Commander
จบละ
พี่ไต่ขึ้น Commander มาแล้ว พี่พยายามไต่ให้ขึ้นทุกไอเดีย อ่าอยากเห็นหน้าค่ะ เห็นหน้าพี่เหรอครับ ไปดูในเฟซได้เลยครับผม ไปดูในเฟซได้เลย
พี่เอกพี่เอก ให้เนมนะ
ได้ได้เลย เนี่ยไม่ได้เป็นเหรอ
โอ้โหพี่เอกไม่เป็นเหรอ
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนั้นพี่เล่น อันนั้นพี่เล่นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์อันพี่เล่น
เฮ้ย
พี่จำได้ อันพี่จำได้พี่เป็นคนเล่น ยังแบกครับ อีเลนดอร์
ดูเยอะแยะเลย
อีเลนดอร์ต้องเอากิตตี้ต้องเอากิตตี้ไปแบก
กดเลย
ใครป่า ใครป่า
เออใครป่าใช่
ใครป่า
คนล่างอะพี่
ไม่ได้ เต้นไม่ได้
อ๋อเหรอ
เต้นต้องคีล่าคีล่าโดนแบน อีเลนดอร์อ่าลาวิลป่าเปล่า
เพนใช่เอ้ยเพนโดนแบน
เออเพนก็ได้ เอานาคอสมาแลกเต้น เพนเพนก็โดนอ่ะเฮ้ยพี่อยากเล่นตัวลาวิวอ่ะอยากเล่นลาวิวอ่ะ
พี่เอกไม่ขออะครับ
ก็มีคนขอก่อนเลยครับ เติ้ลจะเล่นตัวไหนอ่ะเอ้ยไม่ได้นี่เออโอเคเติ้ลเล่นกิตตี้ โอเคได้ครับ
สลับสองต่องั้นเลย อยากเล่นระเบิดป่า แต่อินดอนฟาร์มเร็ว
เอานะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่ไม่มีออนนี่ไงรูนลาวิวอ๋อใส่รูนผิด
อะไร
โอเคไม่ได้ลงละ อะไรอะไรบากิตัวเดียวนะ
มันแจก
แต่มันให้เลือกรับหนึ่งในห้าหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เล่นไอดีคอนอีกไอดีหนึ่ง น่าจะใช่
มันรับหนึ่งในห้าหรือเปล่า ไม่น่าห้าตัวนะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ใช่ไหมเซนเซนว่าไม่น่าห้าตัว
ใช่
มีตัวอะไรมั่งอะพี่
พี่ว่าพี่น่าจะมีหมดแล้วมั้ง <laughs> ไอดีหลักนะ นอนตอนไหนครับผม นอนตีสามครับผม นอนนอนอ่ะเวลานอนจริงๆอะนอนตีสี่แต่ลงสตรีมตีสาม พี่เอกถ้าผมไม่ได้ลงกับพี่เอกผมจะงอน เอ่อทำไมต้องงอนพี่ด้วยครับ
เครื่องร้อน
หายทุกเลนเลยยังไม่โผล่
วันนี้ก็วันนี้ก็มีน้องงอนไปแล้วคนหนึ่งอ่ะไอ ตอนกลางวันอ่ะ
กิริยา
เออแต่เมื่อกี้ก็ยังเข้ามาอยู่นะเขาว่าเขาจะเลิกติดตามพี่
จบละ
จริงๆเราน้องเบียร์ก็ท่อนไปแล้วอ่ะแต่พี่จะมองไม่เห็นแชทเขาไงแต่เมื่อกี้เขาก็กดเข้ามา
เอราดอร์มันมันเพิ่งมาฟาร์มไปกี้นี่ประมาณสี่สิบแปดวิ
เขาเลยเหรอ
ส่วนบนอะ
ไม่ไม่เล่นแค่สอง
อ๋อมันฟาร์มตรงนู้น
สองสองเกมครับน้องเบียร์ พี่เล่นเพื่อไม่ให้ดาวมันตกเฉยๆเดี๋ยวก็กลับไปเล่น ไอ ดี คอมเหมือนเดิมแหละ Diamond คอมแหละ คนดูจะได้เล่นด้วยได้
ดูจ้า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 
มีอันเน็ตบัตเตอร์ไฟรอเร็วโอเคมีหมดแล้วครับ
ใครดูอะไรวะพี่ พี่เอกได้ยินปะ
ไม่ได้ยินครับ
เหมือนมีใครดูจำอวดหน้าจอเลย
เป็นเสียงอะไรอะ
มีใครเปิดเพลงหรือเปล่า
มันเป็นลิเก
ไม่นะ
ไม่ไม่พี่มัน
หรือเป็นอะไรสักอย่าง
โอ้ยผมนี่แหละดูผมเปิดตลกอยู่
มันเหมือนไม่พี่มันจำเหมือนจำอวดหน้าจอเลยพี่
อืมใครเปิดครับผมดูหน่อยพี่ไม่ได้ยิน
ผมผมผม
เฮล
เดี๋ยวนะ
อ่าเดี๋ยวก็ได้เล่นครับโตเกียวพี่เล่นไอดีหลักก่อนเดี๋ยวพี่ไปเล่นไอดีรองเหมือนเดิมนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจัดคิวให้นะครับ
มันเสียหมดอะมันเสียหมดอะ เออเออเออ เอ้ย เอ้ย รอดไงวะ
เฮ้ยนาคอส
เอาแล้วไงเฮ้ย
บูเปล่าบูโดนนะ
น่าจะดูแล้ว
น่าจะไม่เหลือ ใช่โดน
ผมไม่ได้ลงมาหกวันแล้วครับวันที่เจ็ดมันน่าจะมันน่าจะเป็นอาทิตย์มันน่าจะนับเป็นอาทิตย์นะพี่ว่า
กระแทกศอก ตีให้หน่อย อุ้ยไม่ตาย สวยพี่เอกสวยมาก สวย
สวยก็สวย
โอ้โหไม่ไม่ได้ได้หนึ่งคิว
พี่เอกตีป้อมได้ปะ
ไปแล้ว ไปก่อนไปก่อน
ไม่เป็นไรกลับเลย
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
เทนดันป้อมเอง
เดี๋ยวมีคนกดเกิดมีคนกดเกิดนะ
ไม่ใครช็อตหรือเปล่า
Very good ครับดาวหายไปแล้วเอ่อดีครับผมดีใจด้วยนะอ่าจะได้มีประสบการณ์ดาวตกนะครับ
โอ้ได้ยิน
ในกรณีที่ไม่ลงแรงนะครับ
ไม่ไม่หายช็อตครับ
มีหลายคนที่ไม่เชื่อพี่นะว่าดาวตก <laughs> พี่
ไม่
พี่เจอมากับตัวสามดาวแล้ว
เฮ้ยไม่
สามดาวเลยนะ
ไม่นายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เราไม่ได้ช็อต
มันไม่เชิงช็อตมันเป็นแบบ
มันคือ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 อะไร
ใช่
เออ
ช้างช้างก็ไม่ตีโอ้
เฮ้ย
อุ้ยถ้าโดนเทลนะตะกี้พี่ เอ้า พี่เอกรอดปะ
เอ้า ไม่รอดพี่โดนฝัง ฟิกเราไม่รอด
รู้ว่ารู้ว่าไม่ได้เอาเคียวมา
ลากออกเลยพี่ น่าจะมีคนมาเติม
ไม่ใครช็อต
ถูไม้ปะเสียงเงี้ย
น่าจะ
ไม่แบบขยับบ่อยอะไรประมาณนั้นอะ
เหมือนพี่อ่ะของพี่ขยับโต๊ะ
ยังไม่หยุด นะครับ
น้องไม่รู้ตัวหรือเปล่า ตอนมหนึ่งหายไป
อย่ามาเคคลิปแล้ว
Thank you
เรามังกร
อีเลนดอร์มา
โอ
โดนแท้ง เทลมานะหมด
ขอร้านหน่อย เอ้าไม่ได้คิว
อันตียัง ไทยหลังอันตี
อันตีแล้วพี่
เฮ้ยเยน่ามาเยน่ามาเยน่ามา
ผมได้บน
เย
เอาปล่อย
ยี
น่ามา
ผม
น่า ยีน่ามาเดินทางไกล
โอ้โห
ต้องตีป้อมมัน
ไหนไหนบอกว่าอันตีแล้ว
ฮะ
เอา
ต้นต้น มีอันตีมีอันตีอันตีมาละ
ก็ผมคิดว่าหมายหมายคิดว่าพี่มันมันจะอะไรแบบนี้มันจะแบบ ไม่ตาย
อ๋อ
อันตีไม่โดนอันตีว่าอันตีว่า
เฮ้ย เอ๊ะ
โอ้พระเจ้า
บุญ
แค่เอง
เอว เอ้ย รอด
ปิง
พี่เอกระวัง ระวังมันงัดพี่ รอรัดพี่อยู่
เทลมาบนนะ
นี่แน่เอาไม่ได้คิว
<laughs> นี่แน่ไม่ได้ครับ <laughs> แต่พี่ก็งงทำไมได้ก็ไม่รู้
นั่นดิผมควรได้อะโอ้โห
เอ๊ะ
ใจคลิปก่อนพี่เดี๋ยวค่อยไป
แสดงว่าของการ์ตูนพี่ไปถึงก่อน
คือ damage ผมเบาเกิน
จะโดนป่ะโดนไม่โดนโอ้เฉียดเฉียดหัว
กลางโลแล้ว ยีน่ากันเถอะ
ถอย เอ๊ะ
เฮ้ยดันไม่โดน
อุ๊ย เพกเพกโอ้
ไม่ไม่ไม่ ถอยมาตั้งลาน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห อันติโดนไดแลกพอดี
โอ้โห
โอ้
พี่จะตีทำไมผมจะอันตีตายสองซะหน่อย
ไม่ได้คิว
ชั้นนี้สวย
ทำไมพี่ไม่ได้ไม่ได้คิวเนี่ย
ฟอสคิว เมกาคิวเนี่ย
โอ้โหเพราะเพราะ
โนเนมเขา โนเนมเข้าไปในป้อมมาเลย
เพราะอันติพี่อะไรเนี่ย
ไม่ทันละ
เพราะอันติพี่อะไรเนี่ยเมื่อกี้
จริงเปล่า
โดน
เพราะเพราะโนเนมเพราะโนเนม
อันดาไดแลก ไม่ใช่ไดแลกอะไรนะมันชื่ออะไรนะ
เพราะผมเอง
ออล่อออล่อออล่อ
จบเพราะผมเลย
ฮะ เออรอบฮะ
เออลอยมาจากไหนนี่
เอออีเลนดอร์อีเลน มันดอมัน อีเลนดอร์อีเลนดอร์
มันดอตรงไหนพี่มันล่อมันไม่ได้ดอ
มันไทยได้ดอเหมือนกันนะ
เอาเลยพี่เดี๋ยวผม คิดหายแล้วพี่เอก <laughs> วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เออ เดี๋ยว มีคนอยู่แถวนี้ ถอยได้เปล่า
เอามัน อ้าวอ้าว
เติมอยู่
สวยอย่างนี้ได้หมด อื้ออย่าแทงคนเดียวอ่ะอื้อ
ดาร์กปะ
ได้นะช่วยกันเบิร์ด ได้อยู่
ไม่น่าได้ เออเออ
อะไรนี่
อ่ามันมาบู
วิ่งมา วิ่งมา
อ่ามีคนไม่ช็อตช็อตอยู่นะครับ
เหมือนพัดลมอ่ะพี่
ใช่ผมปะ
ไม่รู้อ่ะต้อง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมละ ได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินเหมือนกันจ้า
อ้าวไม่โดนอุตส่าห์ดิ้งแรงหน้า
โอ้อยากรับใครสักคนก็ได้ขอรับหน่อย
โอ้เฮ้ย
ได้คิวติดตัว
ทำไมมันถึกจัง โอ้พี่เอกรัดพี่เอกรัด
<laughs> ไม่ได้ลาเลยกะกะจะเอาบัฟแดง
พี่เอกสายพี่เอก
จริงเปล่าฮะจริงเปล่า
<laughs>
ป๊อปแดงอยู่ทางนั้นเหรอ
<laughs> อันแน่
โอ้โดนค่ะ
ป๊อปแดงอยู่ในป้อมเขาเหรอพี่เมื่อกี้เห็นวิ่งวิ่งไปทางนั้นเลยนะ
สะกิดที่เดียวตายแล้ว <laughs> damage เลย
โอ้โหแรง ออก damage ล้วนเลยแล้วกัน
พี่รอคีปเลยเนี่ย
แล้ว
ปิ้ว
โดนโดนโดน
เฮ้ย
เอากลับมาทำไม
อ๋อ
อยากไถอะกลัวติดป้อม
เราควรเอา Dark Slayer
เอาดาวมา
ป่ะ
เออเอาไหวไหม นาคอสต้องมานะ พี่เอกแรง
พี่ยังไม่ได้มือ
เดี๋ยวแทงเอง
ยังไม่ได้มูลมาสันเลยนะ
เย่ผมไม่แทง
มุลามา
เฮ้ยตีรักได้เนี่ย แต่ไม่มีคนซ้อน
ถอย กว้าง
เฮ้ยเอรอ
ไปเติมทีมด้วย พี่เอก
โอ้
พี่เอกรอดอยู่
โดนตันอ่ะ
เอ้า
แทงให้อยู่
อันตีเลย
โอ้ ไม่นะ
เมาล่างเมาล่างเมาล่าง ไม่ได้ได้ป้อมเดียว
มังกรน่าจะตีได้อยู่นะ ตีรักกันตีไปแล้วด้วย
เอ้ย พี่เอกมาแล้ว
โอ้เกือบตาย
อู้อู้อู้
อุ้ยไปละ
ไม่น่าได้
ได้อยู่ได้อยู่ปล่อยมังกรตีอ่ะ ก็ไม่ได้แล้ว
เออ
ปอแตก เอากลางเอากลาง
ได้เอเลนดอร์ เข้าไปเลย เออเอ้าเดินติดหิน
โอ้ยโอ้ย
เออพี่ดองพี่ดอง
ขอสักตัว
ลาก่อนทุกคน
นี่ แล้วก็ระเบิดป้อมกลางอีก แล้วก็วิ่งไปเคลียร์ล่าง เพจต้องเอาล่างนะ
กูโคตรแรง โคตรแรง
<laughs>
แต่โคตร
เอเลนดอร์ไม่น่ารอด
อ้าวใช่แล้ว
เพจต้องโชว์แล้วจริงสามหนึ่ง
อืม ไม่ไหว พี่เคยเจอมาแล้วอะ ล็อกซี่งัดงัดทีเดียวตาย <laughs> ไม่ต้องทำอะไร
ล็อกซี่มี
ใช่คือ
ล็อกซี่มันมีท่างัดเหรอ
มันมันดึงพี่ลากไปเอ้า ตายแล้วเหรอ อ่ะยังไม่ได้ทำยังไม่กดสู้เลย แรงมากล็อกซี่
พี่ต้องเออ
โอ้ถ้ามีฟิกเกอร์นะ ขอสักคิวเหอะ
โอ้
อยากได้คิว
เอ้าอันตีผิดฟัง
อยากได้คิวไม่ได้คิวอีกแล้ว
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
<laughs> อันตีอะไรไปทางนู้นนี่
โอ้โห
อันตีไม่ได้เล็งนะมันยิงมั่วเลย โอเคน้องโฟกมาแล้ว
ไม่เล็งก็ยิงมั่วโดนเอ้ยเล็งก็ยิงไม่โดน
มั่ว มันไม่ล็อกเป้าไง เฮ้ยดาวทำไมขึ้นนะเนี่ยเอ้าพี่มีสิบสี่ดาวแล้วเหรอ ลืมว่ะ อ๋อวันนั้นอาจจะ ลืมดูดาวลืมดูดาวโอ้กิตตี้ เอ็ม วี พี